หามัน หามันให้เจอ ไม่ว่ามันจะซ่อนอยู่ตรงไหน หามันให้เจอแล้วฆ่ามันซะ นักฆ่าหลายคนกำลังตามหาข้า เพื่อฆ่าข้า ถ้าข้าไม่ฆ่าพวกมัน ข้าจะตาย ข้าไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก ข้ามีชื่อว่าพโยวร ดวงจันทร์ล่องลอย ข้าเป็นคนเร่ร่อนที่ท่องไปทั่วดินแดนอย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือแม้แต่ในทะเล จนกระทั่งได้พบกับคนคนนั้น เมื่อข้าลืมตาตื่นขึ้นมาหลังจากที่หลับไปนาน ข้าไม่เห็นสิ่งใดเลยนอกจากความมืดมิด ทุกวันเหมือนอยู่ในนรก ภายในความมืดมิดเต็มไปด้วยผู้ที่พยายามจะฆ่าเพื่อเอาชีวิตรอด ตายซะ วันแล้ววันเล่าที่ข้าสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ในความมืดมิดนั้น ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คนที่สร้างนรกนี่หวังเอาไว้ ข้าเลยกลายเป็นนักฆ่า เจอมันแล้ว ทางนี้ คอยก่อนเถอะ ข้าขอสาบาน ถ้าข้ารอดไปได้ ข้าจะตามหาพวกเจ้าทุกคน ก็เป็นตอนเปิดนะครับ ตอนที่ 0